ตำมานดีอย่างนเทียงสะเทือนเนาะเฮ้อันนี้เขาพาเพิ่งอ๋อเบิ้งเขาจะาน้ำใส่ขวดเครื่องนึงเนาะใส่ในไก่นี่เอาเสื่อมมาเต้มา่ะอ๋อท่าสชมเดี๋ยวนี้รุ่นเบิ้งน้ำกันีน้ายดีท oh, ีท uh, oh, ่เจียมฟาร์มอ่บ่ายเดี๋ยวพอยังไป่ายไม่สบุตรกันด้วยมานี่มาอย่างบอลไก่อบฟางเนาะเออเ็ดไก่อบฟางกันอยู่ตาม ห้องนากันเนาะเดียวอันนี้พวกที่ไปเอาเฟืองมาเดี๋ยวจะมานนเฮ็ดไก่เฮ็ดไก่เอาอยู่ใส่ไก่เ่าให้เนาะไ <laughs> ก่ห่ามากินเรื่องจะคนเนาะแต่คนไก,ก, <laughs> ก่เลื่องจะค้นไก่เ่าไปล่างเองเนาะเดี๋ยวนี้ต่ำเครื่องเมือ่อไหร่จะเซน,นมันมีเท่าไรเซนเนาะ โอเคท์ม oh, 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 ึงก bueno, ็ใส่เมื่อตื่นเลยโอ้เส่ได้่เสียติวโอ้ก็มาแตงโมใหญ่ไก่ตัวเดียวโอ้โมไม่ต่างเป็ดเดียวมากเป็ดเดียวเป็นตัวมันนี่ไข่เฟืองเสียแต่ละคนมึงหน้าตาฮี๊เหี้ยววะตั้มาเดียวเที่ยงสะเทือนเนาะวัวที่ป่าอะไรเราไม่เอาป่าสิเอาอีกอะเออไปเฟืองสามีกูบุเคยจ็คเกอร์ไหนเฉะ

โอปิสันนี้เขาบนทางเลยเนาะไอุ่นทางเลเนี่หันทางกะเออทางเขาไมันฮอนเฮ้ยมันมีลมเดียวลมเยออบนนี้เดี๋ยวใกล้เทงไฟจะไม่เทงเทกว่าโอปสับนทางเนาะโอปสยนี่นทางเหรอบนทางเนาะ นีอากาศคนดีกับบ่คแดดปันใดเย็นนั่นเองมแก้มตันดีค่อยปัดนิดนงกับมดกันเอาใส่ขึ้นหน่อยงเอาใส่มุดเย็นไม่ใส่น้ำกอไปก้องยังไงกนีนะโอ้โยาแต่นี่เหนื่อยระวังหอยใหนิงไร่เข้มเลยมันบแดตเลยกินเี้ยงหนาบอนเงี้ยยัง เฮ้ยเพื่อนดีเนี่ยบุกเย้าเยตนาคอยเตะบอลแล้วเข้าก้องจับปีกเาไม่ตัดอ๋ลงในคานแหละอขุเบิงมาไนเฮ้ยบังมึงแยวละคนเราถ่ารุ่นเด็ไกลตัวเดียวเังนะเอาผลนั้นออกมาสิเป็นอะไร ยงโบฟ้ามอขวันนี้เนาะมอเต็นลมครับเอาพี่หม่้องเฟรนวันเก่าเลมาเบิรงเฮียกาะเครื่องปรุงต่อนี่ยนะลืมอน้ำึ้งนีกเอเมือต่ำเครื่องน้อยแฮบอนอะไรถามสิได้ปเจ้ามันหอสทต่ำอีกตาบูมีลฟ้าไง ีย OK, ออมาเลยปะางลางก่อนเอานี่เลยเนาะส่นี่อีกนี่มึงไปจับออกมาแลวมึงกอมือมึงจคุกส่นี้เอาคุกทงเอ้มึงจับไกออกมาน่ะมึงจับไกจับไกออกมางก็จับเจวมึงกทูทูทูเียวซับล่างเขคืบีนี่ นี่ซับล่างซับตีนไก่คืออย่างเงาซับล่างถอดคืออยู่เราเหื่อยก็นั่งไดเอาบ้าบึงเสียบเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่รถถาวรบึงมันคนเดียวแหละไก่ตัวนี้อยู่ในมือมันคนเดียวมันเช็ดออกมาเป็นแบบไหนเป็นแบบเงงามทเป็นแบบก้นฝาหม้อเลยแกล้งเราเลี๋ยงว่าฝาหม้อมา มันดมมึงนกวนมันหอม,มอ่มะอบัดเขารังมังนสะอาดดิกว่าบอกว่ามันมีคนน้อยงามันมันคุ้มว่โอ้เวนี้กำลัง <laughs> <laughs> เอาเครื่องใช่โอ้วันเพื่อนคนมีทางเราต้ไปล้างใหายงน้ำมันน้่งมด้ไปตักกิน <laughs> อีกแลบเบิรงคันผู้ไหนที่เบิร์คอมเมนต์ได้จกขเขาเร็นสูตวิธีบอกว่าน่าด <laughs> ๋ นนเฮออ้ยว่าแล้วสู้ไปหยิบแท้ๆแหละ,หละออวังหัวเล,กกลนี่กวามงุบกันลอดไปหัวหัวแตกรวมเป็นเลยไอ,อ่ใช่เป็นไก่ล้นก่อนแล้วล้นก่อนอ้าวขอน้ำใส่ขวดอ่ะขอโต๊ะมา มันใส่ผมใส่มันล่องเต้ผมจ้าเออมึงกูพูดถามมากด้กูรู้เลยไอมึงมีดอกกับมีกูมีนี่โอ้ไก่นะเขาพาเพิ่งพ่อแล้วพอและเอาเดี๋ยวกูเห็นตีเขาตอกได้โคนมันได้ไหมน่ะเอออันนี้เขาพาเพิ่งอ๋อเบิึงเขาจะเอาน้ำใส่ขวดเครื่องนึงเนาะเราใส่ในไก่เนี่ยปอาเสื่อมัดเต้มัดอ่ะตอกตอกเพิ่เลยปอกมัดนี่ก็ตอกก็เอาแถวไม้ไผ่ต่ำนี้ก็ได้เลยละตอกมันะ เือล้มัดเอ้ยไม่อ่ะอรมั่ไมตว้าวยงโอ้เืยเยนตัวหัเอ่ะเสื้อของบักันนี่กเราปานตะเได้น่ะนี่เฮ้ยเอาเอา้เสือบักิ้มเ้นี่น่ะงบ้อนอันนี้ก็ได้นะ เออเอาของบักต้านก็ได้น่ะคุณจะเสียเล็กนดมัดมานน้เนี่ยอันนุไก่ปอกนไก่ลัดเลยเขาวใหเขาลืมบอกเขาดข้อกั้อมัข้อมันดีดีอะ้ยตลกตลกตลกเอ๊ะตอน้เริ่มเข้าทีแล้วเนี่ย ไก่ไก่ไก่มาใส่เอาเลยบ่เเอาเลยบ่จุดเลยบ่จุดเลยจุดเลยจดเลยไกุมอันตำอดอันไหน้ี่ตำยุบเนียตำท้อดตำาอิดมอกีเดี๋ยวเอาพี่ดินเี่มาพักกลนก่อนผมเอตำาไดตำตา่บ่บบมันไผตำเดี๋ยวนี้เฮ้ยบอนมึงบกค้ดให้มันเป็นนั่นเดียวมันล่มเต้อันเมื่อกี้นี่ โคนลมบ่ของมีตั้มเนาะันยกรเื่มโอ้บุมีรมนมาก็หนักเป๊ะยงก็โค่นลงเยน่เดี๋ยวไม่เอาโอันคุ้มหอวในงไนะเดยวเา้าเี้ยอเยอสไปนี่มันลมไหมอ้่กเขาไโมลมอ่ต้องใส้างเออค้ากโมยิ้บ้แข็งได้ไงอ้ลมโยเออ เฮ no ้ยกูเห็นเขาบอแม่นเอาน้ำใส่ถุงเนี่ยเอาอเอาขี้ไสยใส่มันมีขี้ไา้เอาเอามมีไเอาขี้ดินใส่ก็ได้เด้เอาใส่เพื่ออยงหนาถงนี่นะมแค่นั้นกูก็กเาต้องเาเสไหมใส่เลยนะน้ำใส่ไหมเน้ำใส่หนึง ไอบอลมึงอยู่ไนแม่เฟืองป๊กแล้วก็จูดแล้วมึงแลน้งนไม้เห็ดแบบอันนั้นเหน่ะคุยจะทายสโลมสั้นท่า่ะไจิกไหเสร็จเสรเลยเดี right. ๋ยวน้ำน้ำสักนนมึงมากเพิ่์บให้มันใหม่เนาะใส่หลารเลยพอแล้วไปแล้วนี่โอ้ไฟไหม่เป็นเต่บอลได้บกบอลฮับพซอดเด้บอลใส่หนึงก้อนดดอ

หอดสุกแล้วประมาณจักระทีวหน่ะบอลมัวสามสิบนาทีเดีนี้เขากำลังจะเอาเฟืองแช่เทอะน้อยประมาณจักระทีเลยสามสิบัทีนาทีว่าเดี๋ยวรถทาบางน้ำกันเนาะโอเคเดีนี้กะจังไง จากที่ผ่านไปสามสิบนาทีกะลุกล้าวู่ก้าว่าจะไหม้แล้วนี่แม่เผาหุ่นดอนก็ว่าจะไหม้ไปมาลุ้นน้ำกันเบิ้งขันไหม้ก่าอนกินตีงปลามันบะลุกเขาเอาใส่ไหม้ก่อนเด้วยนะครับแมนแมนเอาออกไว้ก่อนไม่เลยยุ่งเหมึงย้อนเวลากลับโอ้เน๊่เอาเม็ดเอาไปตอมห่อยกเลยลองเบิ้งฮะลุ้นน้ำกันตึงมาหน่อยนึงกว่านี้ ใอล้ใกล้ตัวบกน้อยมึงบสามสิบนาทีรุ่นบังนำกันไม่ต้องเถียงกันทีอรุ่นบังนำกัรน้อยห้าหกคนรุ่นแต่ใกลตัวเดียวนี่แหละเฟืองมันมีมัรุดไหมมิดใครแม่มิดเดนสู้บอมพีท้ายัูซาตาย่เอาเดนสู้มันนี่ไปโอ้่เทีมเล็กู อ๋อท่าน z ทนี่รุ่นเบิกน้ำกันจิ๊บว้าวฮาฮ่าายว้าฮ่าาฮ่าาฮ่าาฮ่่าฮ่าาฮ่าาา่าฮ่าาฮ่า่าฮ่าาฮ่า่าฮ่า ีเสียเลยเดี๋ยวเดี s <S like. ๋ยวเดี๋ยโบกันยโอตะกี้อันตอนหมกบ่นเราใส่อีกกันพอดีโบไม้พอดีแล้วใ่ไหมน่ะออกเบิ้งอมาโซ่เลยเฮ้ยหัวองแลกินแหนี่แหละบวเอาดีแต่บไม้เนาะโอ้ปีกปีกตัวนี้หายเลยสุปีกเบิ้งนี่น่ะหายตานล้องอะประ ันจับโซ่รู้โอ้โหผลงานผลงานยอดกินกินเป็นคู่เลยชิมมึงข่าวมนดูต้องกินนิ้วมันก็แล้วเป็นอย่างเชื่อกันนั้นแต่ถ้าเพิ่มกินได้หมดมีเติมก็ต้องกินเนื้อมันเป็นอย่างเขาบอกินนิ้วมันนิ้วมันจีใส่ขี้ดินมันซื้อล่ะกินแล้วเป็นอย่งเอาสกินดิก็กินจีดบ้าตายแล้วมึง

เดี๋ยวัไปดีได้หมงาดีวก็หาอย่มาแต่บ้านเดีอยู่หน้าก็เลยน่ะฮึมถือเอาเื่อเลาเ่าาอเหรอเฮ้กูบ่กกินเหล่ากวสองขายครับ่อมาโทษเราร้อยมึงไงเนาะบาเอเนาะบานเอียบ้าุกินเล่ากอเอาสอ อันนี้กูเอาขาเลยได้ตีนเนยเอาขาแล้วได้ตีนมาพาเครื่องนอนด้วยฟ้องกันได้มาสิมาเดี๋ยวได้งลองบังเดี๋ยนั่งนั่งไกลฟอกันนั่งไกลกินหัวมันวมึงเนยจึงจะมีความสุขไง จบร้เาิดไก้อกลมาคได้ไกลลาดมาเนาะเบียร์ดตัวนี้พอดีครอบเลยนอืเอาน้ำเบียร์แสบด้วยมันกินเออเบียร์แสบครับเยพอดีพอดีชุบไปค่อกมาพิ้งคานเลยโอเคเนาะกระเมาณนนี่วันหน้าเจอกันไหมหมูฟัง